บทที่ 5 นะคะ รอบบ่ายบทที่ 5 นี้เป็นเรื่องของการบริหารทีมและวางระบบทีมงาน ซึ่งมีความสำคัญมาก เพราะเราไม่สามารถที่จะทำเองคนเดียวได้ ให้รวยได้อย่างใจเราปรารถนา วิธีเพิ่มความร่ำรวยของเรานั่นก็คือหาคนมาช่วยทำงาน เขาได้ในส่วนเขาเราได้ในส่วนเรา คราวนี้เฟิร์นจะบอกว่าหลายๆคนเข้าใจว่าคือนึกไม่ออกมองภาพไม่ออกว่าเอ้าแล้วโครงสร้างมันเป็นยังไงเวลาที่เฟิร์นบีบงานทีมงานหรือสอนงานทีมงานนะคะเฟิร์นจะพูดให้เห็นถึงโครงสร้างเดี๋ยวอันนี้จะเขียนให้ดูมันเป็นอย่างนี้ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้งานออนไลน์ในบริษัทบริษัทหนึ่งวันนี้เราบอกว่าเราทำออนไลน์จะขาย Gen Z ขาย Ultimate ใดๆก็ตามนะคะโดยเรามีหน้าร้านออนไลน์อยู่1ร้านปุ๊บยกตัวอย่างนะคะสมมุติว่าเราบอกว่าเราเปิดเป็นเพจใช่ไหมคะ อ่านออกใช่ไหมคะนี่ ที่ต้องใช้ไม่สไลด์ไม่ใช่อะไรนะตัวหนังสือสวยตัวหนังสืออัจฉริยะมันจะตัวเล็กๆนะคะเปิดเพจ1เพจเป็นว่าเรามี1ร้านค้าแล้ว เขียนหลังคาให้ใน1ร้านค้าเนี่ย งานอันนี้คุยเรื่องระบบงานเลยนะคะหมายถึงว่าเป็นระบบเป็นกิจลักษณะถ้าจะทำเป็นธุรกิจเลยตัวเนื้องานของการทำออนไลน์ยกตัวอย่างเช่นเป็นเพจหรือเป็นร้านค้าบน TikTok นะคะ หน้างานจริงๆมันแบ่งออกเป็น2ส่วน2ส่วนก็คือว่าหน้าบ้าน งานออนไลน์เฟิร์นยกตัวอย่างว่าออนไลน์เหมือนเราเปิดร้าน1ร้านเช่นยกตัวอย่างเป็นเพจหรือเป็น TikTok นะคะสมมุติเราเปิดร้านแล้วมีลงสินค้ามีอะไรแล้วเรียบร้อยโดยสัดส่วนหน้างานของการทำออนไลน์จริงๆไม่ได้มีแค่หน้าร้านหน้าร้านนี่คือ เป็นงานหน้าบ้าน งานหน้าบ้านมีอะไรบ้างคะ1อ่านออกไหมนี่ ตกแต่งร้าน ลงสินค้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าอ๋อลงสินค้าแล้วทำไมไม่เห็นมีขายได้เลยตกแต่งร้านลงสินค้าหน้าบ้านคือการทำทุกสิ่งอย่างเนี่ยเพื่อให้ดึงคน เข้ามา คนเขาเดินอยู่อันนี้เอาออนไลน์นะคะไม่ใช่ตลาดนัดนะ ทุกคนมีตลาดอยู่ในมือนั่นก็คือเครื่องมือถือใช่หรือไม่คะตลาดของเราหรือร้านของเราเนี่ยโชว์อยู่ในมือถือของเขาเนี่ยตัวแดงๆเขาถือมือถือการที่เขาจะเชื่อมโยงมายังร้านของเราหรือเปล่าเนี่ย ขึ้นอยู่กับงานหน้าบ้าน หรือที่เรียกว่างาน marketing คราวนี้ในส่วนงาน marketing อันนี้เฟิร์นเล่าจากการบริหารบริษัทของเฟิร์นเองเลยนะงานในส่วนนี้งานหน้าบ้านมีอะไรบ้างในส่วนของ marketing นะคะ หรือที่เรียกว่าการตลาดนะคะ งานในส่วน marketing ก็จะเริ่มตั้งแต่ โฆษณาถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นยิง ad โพสต์ ที่เป็นภาพ ถ้าเป็น TikTok ก็จะเป็นคลิปใช่ไหมคะ อันนี้เป็นงานหน้าบ้านทั้งหมด แปลว่าการทำคลิป1คลิป หรือว่าการทำภาพ1ภาพเนี่ยไม่ใช่แค่ทำเฉยๆ มันเป็นส่วนหนึ่งของงานการตลาดเพื่อให้ไอตัวการตลาดเนี่ยจะวิ่งเข้าไปในตรงนี้ค่ะ มือถือของแต่ละคน เมื่อเขาเปิดเข้ามาถูกไหม พอลูกค้าเห็นเขาเปิดเข้ามาน่าสนใจปุ๊บสิ่งที่เขาจะทำก็คืออันนี้เป็นตัวสีน้ำเงินแล้วกัน เขาก็จะเข้าไปดูหน้าร้านเราที่อยู่ในออนไลน์ พอเข้าไปดูหน้าร้านเราที่อยู่ในออนไลน์คำถามคือเพจ TikTok Shopee Lazada เราได้ตกแต่งร้านไว้หรือไม่ว่า ลด 20% ถูกไหมคะ สินค้า 1 บวก 1 ส่วนใหญ่แล้วเราจะเข้าใจแต่ว่าการเปิดร้านนี้คือจบแล้วนะ หมดหน้าที่ของฉัน มีสินค้าแล้วนี่ แต่จริงๆแล้วหน้างานของการทำออนไลน์ยังแบ่งออกเป็น2ส่วนอยู่ดี นั่นก็คืองานหน้าบ้านที่บอกว่าเรียกลูกค้าเนี่ย งาน marketing เนี่ย งานเรียกลูกค้า โดยไอ้คำว่างานเรียกลูกค้านี่ ที่เราคุยกันที่เรารู้จักคืออะไรคะ การทำแบรนด์ถูกไหม การทำแบรนด์ การสร้างตัวตนถูกไหมคะ การทำแบรนด์ การสร้างตัวตนเพื่อให้ลูกค้าเกิดการจดจำว่าอ๋อร้านนี้มีลักษณะอย่างนี้ แล้วทุกครั้งที่เขายกมือถือขึ้นมา เขาจะนึกถึงร้านเราก่อน หรือกดเข้าไปดูเพจ เข้าไปดู TikTok ปุ๊บ แล้วเขาเจอร้านเราโอกาสในการขายสินค้าเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นหนึ่งในตำแหน่งหมวดนี้ที่มีความสำคัญนะคะ ก็จะเป็นคนทำการตลาดนะคะ Marketing กับ 2 เป็น Content Edit ใครดูนี่ไปเปิดบริษัทได้เลยนะนี่ Content Edit ก็คือกลุ่มกราฟิก กลุ่มตัดต่อถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราลองดูว่าที่เฟิร์นเล่าว่าอันนี้เป็นงานหน้าบ้านกับหลังบ้านทำไมจะต้องแบ่งอย่างเงี้ย แต่ละคนจะได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ย หน้างานมันไม่ได้มีแต่หน้างานถ่ายคลิป หรือมันไม่ได้มีแต่หน้างานตอบแชทถูกไหมคะ กลุ่มแรกกลุ่มหน้าบ้านเนี่ยเรียกคนเข้ามาในร้าน เรียกคนดูเข้ามาในร้าน พอเรียกคนดูเข้ามาปุ๊บไม่ว่าจะเป็นเห็นคลิปเห็นวิดีโอยิง ad คือเรียกคนดูเข้ามา กลุ่มที่2นี้คือกลุ่ม เขาเรียกว่าอะไร กลุ่มกระบวนการกลุ่ม operate อะ คือเซลล์ ตอบแชทถูกไหมคะ เซลล์ตอบแชท คนแพ็คของถูกไหม แพ็คของส่งตอบแชท บริการหลังการขาย กลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นงาน support ทั้งหมด ที่ออฟฟิศเฟิร์นแบ่งเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นพวกเขาใช้ศัพท์ว่าถางป่านะคะ ก็คือบุกถางทางอย่างเดียวเลยกว้านเปิดตลาด เปิดตลาด เปิดตลาด สินค้ามาใหม่คือบุกเปิดตลาด เปิดตลาด พอลูกค้าทักเข้ามาปุ๊บ มันจะเป็นกลุ่มของกลุ่ม operate และ operator พวกนี้นะคะ ก็คือทำหน้าที่ในการเซลล์น่ะไม่ได้วิ่งออกไปเจอลูกค้าเองเหมือนสมัยก่อนใช่ไหมคะ อันนี้เป็นแอดมินด้วยนะ แอดมิน เซลล์น่ะไม่ได้วิ่งออกไปเจอลูกค้าเหมือนสมัยก่อน จะต้องอาศัยฝั่งของการตลาดหรือว่าคนทำแบรนด์เนี่ยเปิดตลาดออกไป ให้ลูกค้าเข้ามาในแชท ให้ลูกค้าเข้ามาในไลฟ์สดถูกไหมคะ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่2เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่ทำหน้าที่จะต้องให้ข้อมูลสินค้า จะต้องปิดการขายได้ยอดแล้วจะต้องไปแพ็คของส่งติดต่อกับลูกค้า เพราะฉะนั้นหน้างานมันแบ่งออกเป็น2ส่วนอย่างนี้ ก็คือหน้าบ้าน กับหลังบ้าน ถ้าเราเข้าใจว่าโดยเนื้องานมันมีหน้าบ้านกับหลังบ้านแบบนี้ เราจะสามารถจัดสรรทีมงาน จัดสรร1ทีมงาน มาช่วยใช่ไหมคะ 2 ระบบ support เพราะอย่าลืมว่าถ้าเราใช้คนจำนวนเยอะเกินไปมันจะไม่คล่องตัว มันมี trick อย่างนี้ด้วยความที่เฟิร์นทำบริษัทของเฟิร์นทำหลายอย่างทั้งโรงงานแล้วก็มีขายออนไลน์ด้วย สิ่งหนึ่งที่เป็นคุณลักษณะสำคัญของคนทำหน้าบ้านก็คือต้องเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนกล้าเสี่ยง พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงสามารถลองคลิปใหม่ๆได้ TikTok มีฟังก์ชันใหม่มา เราก็ทำ TikTok เราทำ TikTok Shop เราทำ Affiliate Link เรายิง ad เป็นกลุ่มที่เป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งถ้าเราได้คนกลุ่มนี้มาอยู่ในทีมจะทำให้งานหน้าบ้านหรืองานแรกของเราตรงนี้วิ่งไปได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรารู้แล้วว่างานมันมีหน้าบ้านกับหลังบ้าน หน้าบ้านกับหลังบ้าน แล้วเราลองวิเคราะห์ดูซิว่าตอนนี้ตัวเราที่ทำธุรกิจเองเนี่ยคนเดียวเนี่ยเป็นคนถนัดหน้าบ้านหรือหลังบ้าน อย่างของเฟิร์นโชคดีหน่อยทำงานกันเป็นทีมกับบอสหนุ่มคุณสามีใช่ไหมคะเฟิร์นเป็นทีมบุกเป็นทีมถางทางเป็นทีมไม่กลัวนึกออกไหมคือเราพร้อมที่จะเปิดตลาดใหม่ๆใหม่ๆแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ฟังก์ชันใหม่ๆในขณะที่คุณหนุ่มเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเซลล์เป็นกลุ่มทีมที่ support และ operate ได้ดีเพราะฉะนั้นเราก็จะมีคนสองฝั่งมาช่วยงานกันมันจึงทำให้งาน2อัน2ฝั่งทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านเนี่ย run ไปได้อย่างดีในขณะที่ถ้าวันนี้แต่ละคนทำงานหน้าบ้านอยู่แล้วยังไม่มีใคร support หลังบ้านเช่นเราออกมาไลฟ์สดแล้วเราคุยกับลูกค้าเรามีเวลาคุยกับลูกค้าเยอะแยะแล้วเราไม่มีคน support งานหลังบ้านให้เป็นความจำเป็นเวลาเราจะจ้างงานหรือหาทีมงานเพิ่มเราหาคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มาช่วยเรา ไม่ใช่มาเป็นเหมือนเราสองคนนะคะ เพราะอย่าลืมว่างานที่สำคัญที่สุดในออนไลน์คือลูกค้าต้องเจอเราต้องเจอตัวถึงจะปิดการขาย แล้วคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ส่วนใหญ่เจ้าของกิจการจะต้องเป็นคนขายเก่ง ซึ่งจะคุยกันในบทต่อไป จะต้องขายเก่งเราใช้เวลาในการขายแพ็คของใครก็แพ็คได้จริงไหมแต่ต้องมีความละเอียดนะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเข้าใจว่าคนกลุ่มที่ทำงานหน้าบ้านเนี่ยกับคนกลุ่มที่ทำงานหลังบ้านที่เป็นกระบวนการเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง แล้วเราหาคนสองกลุ่มนี้ก่อนอื่นก่อนที่จะหาดูก่อนว่าเราเป็นคนหน้าบ้านหรือเราเป็นคนหลังบ้าน ถ้าเราเป็นคนหลังบ้าน หาคนออกมาหน้าบ้านแทน มาไลฟ์สดแทน มายิง ad แทน มาทำนู่นนี่นั่นแทน แต่ของเฟิร์นโชคดีคือเฟิร์นทำได้เฟิร์นเก่งเรื่องหน้าบ้าน แต่ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านทำได้หมด ในขณะที่คุณหนุ่มก็สามารถที่จะสลับเก่งทั้งหมดนะคะ ก็ทำได้ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน แล้วเราก็สลับกันช่วยกัน เพราะฉะนั้นทีมงานที่มาช่วยเราเขาก็จะชัดเจนในการทำงานเพิ่มมากขึ้น และจะทำให้เราเนี่ยลงทุนในการจ้างคนหาทีมงานแบบไม่ผิดพลาดไม่เปลืองทุนนะคะหาทีมงานมาช่วยหาระบบมา support เพราะอย่างที่บอกอะค่ะออนไลน์ key สำคัญก็คือคล่องตัวถูกไหมคะคราวนี้ความคล่องตัวไม่ได้แปลว่าน้อย คล่องตัวหมายความว่าขยับเขยื้อนเปลี่ยนแปลงได้ง่ายพอขยับเขยื้อนเปลี่ยนแปลงได้ง่ายคนจำนวนมากแต่ถ้ามีใจที่จะคล่องตัวพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงก็จะ support งานเราได้นะคะหนึ่งทีมงาน support มีระบบมาช่วย อันที่3ถ้าเรารู้จักสถานะหน้าบ้านหลังบ้านอย่างนี้แล้ว เราจะประหยัดต้นทุนมากกว่า ประหยัดอันที่4คือเติบโตไวเติบโตไวเห็นไหม ที่เขียนใครเข้ามาในกลุ่มจะเห็นว่าเป็นลิขสิทธิ์ของบอสเฟิร์นไม่ใช่เลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นงานเขียนอย่างนี้ทั้งหมดซึ่งเวลาเขียนน่ะเวลาที่เราเห็นภาพอ่ะเราจะจำได้มากกว่านะคะ อันนี้คือโครงสร้างหลักๆเลยในการเซตทีมงานเราแค่ดูว่าตอนนี้เราเป็นคนหน้าบ้านหรือเราเป็นคนหลังบ้าน ถ้าเราเป็นคนฝั่งใดหาคนอีกฝั่งหนึ่งมาช่วยงานเรา แล้วการบริหารจัดการทีมเนี่ยมันจะง่ายขึ้น พอทุกคนรู้วัตถุประสงค์ตรงกัน เราก็จะก้าวไปต่อได้เร็วขึ้นนะคะ นี่เรื่องของการหาทีมนะคะ key การหาทีม ส่วนเรื่องการบริหารองค์กรการสร้างแรงจูงใจละเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน ในคอร์สต่อๆไปนะคะ อันนี้เป็นบทที่5นะคะ เรื่องการบริหารทีมการวางระบบทีม ซึ่งจริงๆแล้วง่าย ถ้าเราอยู่กับคนเราเป็นคนการทำทีมก็ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญในการทำทีมไม่ว่าจะเป็นทีมที่องค์กรบริษัท หรือเป็นทีมขายของเราก็ตาม เราจำเป็นจะต้องจัดสรรคนให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง คนที่เป็นผู้นำอะค่ะ ไม่ใช่คนที่สรรหาคนเก่ง หรือได้แต่คนเก่งมาช่วยงาน คนที่เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่ยอดเยี่ยม จะต้องสามารถพัฒนาทีมงานตัวเอง ให้เขายอดเยี่ยมแล้วก็เก่งในสิ่งที่เขาเป็น ไม่ได้ไปเปลี่ยนเขานะ เข้าใจธรรมชาติของเขา รู้ว่าเขาเป็นอะไรทำอะไรได้บ้าง แล้วพัฒนาเขาส่งเสริมเขาต่อยอดให้เขาเป็นในแบบที่เขาเป็นน่ะให้ดีที่สุดแล้วทั้งหมดพอทุกคนดีที่สุดดีที่สุดทุกมุมใช่ไหมคะ องค์กรเราจะเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จอันนี้คือคีย์ในการบริหารองค์กรเลยค่ะ